อาจจะถูกมองว่าฉัน
กลายเป็นคนผิด
แต่ช่วงชีวิตที่ผ่านมาตัวเองที่รู้ มอบแต่ความรักที่มีเฝ้าถนอมตอนเจ้ายังอยู่ ใครอาจไม่รู้แต่เรารู้ความจริงในใจ เคยโอบกอดเธอ
เอาไว้ยอดดวงฤทัยตัวน้อย
ฉันเฝ้ารอคอยวัน
เธอกลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังมิไว้กล่าวหาว่าเราย่ำยี ความจริงที่เกิดจากเรารู้ดี
ยังรัก
และคอยหวังดี คิดถึงทุกลมหายใจ เป็นคนธรรมดา แต่โด่งดังได้ในพริบตา เพราะนายพลโดนกล่าวหาว่าโดนย่ำยีหลานตัวเอง ทั้งทั้งที่ใครๆที่เป็น FC ก็มองออกได้ว่ามันไม่ใช่นายพล
เคยโอบกอดเธอ
เอาไว้ยอดดวงฤทัยตัวน้อย ฉันเฝ้าคอยวันเธอกลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังมิวายกล่าวหาว่าเราย่ำยี ความจริงที่เกิดใจเรารู้ดี
ยังรัก
และคอยหวังดี ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา
ยังมีวาย
กล่าวหาว่าเราย่ำยี ความจริงที่เกิดใจเรารู้ดี
ยังรัก
และคอยหวังดี ถึงทุกลมหายใจ พี่น้องคิดเหมือนพี่อ้อยไหมคะว่าผู้ร้ายหาเหวอะไร จะเป็นผู้ที่นำพาตำรวจหรือใครก็ได้ไปหาเบาะแสที่มาจับตัวเอง ประเทศไทยนี้คงไม่มีอีกแล้วค่ะ นอกจากนายชัยพลวิภาเท่านั้น <sighs> เพลงนี้มันกินใจมากๆ กินใจสำหรับคนที่มันไม่ได้ทำผิดอะไรทั้งสิ้นเนาะ นอกจากคนที่มันจะมีจิตใจที่ จิตใจอะไรพี่อ้อยพูดไม่ถูก มันต้องให้ปู่มหามุนีเป็นคนพูดเนาะ ไอ้พวกจิตใจต่ำทรามบ่ โอ้แรงนะสำหรับพี่อ้อยเนาะ สำหรับพี่อ้อยที่ว่าคำพูดว่าจิตใจต่ำทรามนะ พี่อ้อยก็เหมือนลุงพลนะคะ คนบ้านๆจบป.6 เรียนกตเรียนต่อกศน.เพื่อเอาพื้นฐานว่าทำไมเรียนต่อกศน.เพิ่งมา ฟังลุงพลพูด ไปเมื่อนี้ว่า ลุงบอกว่าอยากจะเรียนเพื่อ เป็นตัวอย่างให้ลูกๆเห็นว่าพ่อยังใฝ่เรียนใฝ่รู้ ก็เหมือนพี่อ้อยแหละ พี่อ้อยไม่ใช่คนรวยไม่ใช่คนมี แต่เมื่อก่อนพี่อ้อยอยากเรียนมาก พ่อแม่ก็พอมีอันจะมีฐานะเนาะ แต่เมื่อก่อนเราเป็นคนชนบท บ้านนอก เขาเรียกว่าบ้านนอกชนบทเมื่อก่อนนะ คือทำนา พ่อแม่ก็จะพูดว่าเรียนไปทำไม เรียนมาก็ต้องมาทำนา จริง พี่อ้อยเรียนจบป.6 ปีหนึ่ง แล้วพ่อแม่มาพาทำนาเป็นโอ้ต้องเช่าทั้งนาตัวเองเป็นร้อยไร่อะ เมื่อก่อนใช้ควายเนาะ ควายเดินตาม พี่อ้อยรู้สึกว่ามันนานว่ามันเดือนสองเดือนโอ้กว่าจะเสร็จ พี่อ้อยตั้งปณิธานได้ว่าถ้าพี่อ้อยได้เข้าในเมืองกรุง พี่อ้อยจะไม่หันกลับมาทำนา พี่อ้อยก็ทำได้นะ ไม่มาทำ พี่อ้อยไม่ได้มาทำด้วยตัวเองแต่ พี่อ้อยจะให้ พ่อหลวงเป็นคนทำให้เนาะ แต่พี่อ้อยจะไม่ทำเกินเมื่อก่อนว่า เมื่อก่อนพ่อก็จะทำนาของ นาเช่าบ้างนาของพ่อแม่ ไอ ญาติพี่น้องด้วย ก็รวมๆกันนะพี่อ้อยว่าเป็นร้อยได้ ร้อยไร่ได้นะ โอ้โห พี่อ้อยบอกว่าตาย กูตายแน่เหนื่อย ในบรรดาเหนื่อยเหนื่อยมากๆพี่อ้อยอย่าให้กูได้เข้าเมืองกรุงนะ แม่ก็ไปเข้าเมืองพี่อ้อยจำได้นะ เข้าไปทำงานเนี่ย ในกรุงเทพ ยุงพ่อแม่พี่น้อง ทำงานบ้านเงินเดือน 300 แต่ก็ขึ้นทุกเดือน 300 400 500 ขึ้นทุกเดือน เพราะเราเป็นคน ก็คนอีสาน คนบ้านนอกเนาะ หนักเอาเบาสู้ ไปทำงานบ้าน โอ้ย ว่ามันเป็นอะไรที่ประติ๋วสำหรับเราเอง สู้ทุกสิ่งอย่างอะ ลุงพลกับลุงพล ชีวิตแกก็ไม่ต่างกับพี่อ้อย หนักเอาเบาสู้ งานได้เงิน เงินคืองาน งานคือเงิน เอาหมด พี่อ้อยกับลุงพลเป็นคนบ้านเดียวกันเด้อ คนจังหวัดสกลนคร แต่พี่อ้อยอยู่อำเภอสว่าง ลุงพลเขาอยู่อำเภอวานรบ่ ใช่ไหมคะ เนาะ พี่อ้อยเป็นคนใจร้อน ลุงพลก็เป็นคนใจร้อน แต่ประสบการณ์การชีวิตสอนให้เราว่าร้อนไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ก็เหมือนว่าก่อนที่พี่อ้อยเข้าไปดูติดตามในข่าวสารเนี่ย ลุงก็คนบ้านๆ เนาะ มึงมาพูดอะไรให้กูในสิ่งที่กูไม่ได้ทำอ่ะ กูก็จะโต้ตอบมึงแบบ โต้ตอบแบบบ้านๆ น่ะ กระเร็วกระลาด คล้ายๆ ว่า พูดบ้านๆ ไม่ใช้ศัพท์ภาษาอะไร แต่คนในเมืองพูดก็หาว่าเป็นคนแข็งกระด้างก้าวก่าย นู่นนี่นั่นก็ตามภาษาที่เขาจะพูดไปเนาะเพื่อนๆ แต่ยังไงพี่อ้อยก็ขอเป็นกำลังใจช่วยลุงพลป้าแตน พี่อ้อยจะรอคอยวันที่ลุงกับป้าผ่านวิกฤตตัวนั้นไปได้ ต้องสู้ๆ พี่อ้อยเป็นคนหนึ่งเลยที่จะต้องไปกกอกแล้วไปยินดี มีความเป็นความยินดีกับลุงพลป้าแตนให้ได้ เพราะพี่อ้อยที่แรกไม่ได้คิดจะมาสร้างช่อง YouTube เนาะ ที่แรกไม่คิดว่าช่อง YouTube มันจะก่อเกิดรายได้ ทีนี้พอติดตาม อ่ะ พอศึกษาไปพี่อ้อยน่ะ ดูเป็น ดูช่อง YouTube เป็น แต่เมื่อก่อนดูแต่ไม่ได้ค่อยไปติดตามใครหรอก จนมาจุดประกายด้วยช่องน้องในโพธิ แล้วก็เอ๊ะ เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้ว เออ เพราะว่าพี่อ้อยก็เริ่มมีอายุแล้วเนาะ ก็หลักห้าแล้ว 50 ปี ปีนี้แหละเพื่อนๆ ก็มีภาระที่จะต้องจุนเจือครอบครัว แต่อะไรที่มันก่อเกิดรายได้ พี่อ้อยก็จะทำหมดนะ แต่ให้ไปแบกหามพี่อ้อยคงทำไม่ได้เนาะ ด้วยสังขารและร่างกายของพี่อ้อยเอง พี่อ้อยเลยก็อยากจะมาจับจุดในช่อง YouTube พอเปิดช่องมีคนติดตาม มียอดซับยอดอะไรได้ พี่อ้อยก็จะไปเปิดสร้างรายได้ในตรงนั้น แล้วก็ไปเป็นตัวแทนขายสินค้าต่างๆ เกี่ยวกับอยู่ที่ผลิตภัณฑ์อยู่ที่บ้านกกอก สินค้าโอท็อปของจังหวัดพิษณุโลก เป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดสกลนครบ้านเกิดตัวเอง ก็นำเนื้อหามาลงในจุดนั้น แล้วก็ไปสร้างรายได้ให้แก่ กลุ่มแม่บ้านกลุ่มสตรีต่างๆเนาะที่พี่อ้อยเคยศึกษาแล้วพี่อ้อยเคยไป อยู่เพราะว่าพี่อ้อยเคยเป็น มาอยู่ที่นี่พี่อ้อยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน จะรู้เนื้อหากิ่งกาชาด งามสัมมาชีพของพัฒนากรชุมชนของ ตำบล มีเยอะแยะมากมาย มันขึ้นอยู่ที่ว่าพวกคุณจะเก็บเกี่ยวความรู้เอาไปหรือเปล่าเท่านั้นค่ะ อย่างน้อยๆเนาะวันนี้พี่อ้อยก็ขอ ไม่รู้จะคิดอะไรก็มาทำคอนเทปไอคอนเซปต์ อัดเพลงนี่แหละจ้ะยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้พี่อ้อยด้วยนะคะ เพื่อสู้ชีวิตต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ